สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมสวนนะคะ แปลงนี้เป็นสวนทุเรียนอีกแล้วค่ะทุกท่าน ท่านใดมีความชื่นชอบทุเรียนนะคะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของสวนทุเรียนได้แล้วนะคะ พื้นที่กำลังพอเหมาะค่ะ เนื้อที่ขนาด 2 ไร่ 2 งาน 84 ตารางวา ซึ่งบนพื้นที่นะคะมีต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้ว 19 ต้น ทุเรียน 4 ปี 18 ต้น มังคุด เงาะ ลองกอง เต็มพื้นที่นะคะ กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วทั้งสวนค่ะทุกท่าน มีบ่อน้ำ1บ่อ มีบ่อบาดาล1ลูก ระวังระบบน้ำสปริงเกอร์ พื้นที่อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ติดทางสาธารณะห่างจากถนนลาดยาง 150 เมตร อยู่ใกล้ทะเล 12 กิโลเมตรนะคะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ แปลงนี้ สนใจจับจองเป็นเจ้าของบ้านสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ 2 ไร่ 2 งาน 84 ตารางวา ราคา 3,950,000 บาทค่ะ อยู่ที่ตำบลชากโดน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย ติดต่อนัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงด้วยตนเอง ชมบรรยากาศด้วยตนเองได้นะคะ หรือต้องการชมพิกัดก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ เข้ารับชมพิกัดและรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ